ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Easy Coffee ครับทุกคน และวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาทำเมนูใหม่ที่มีชื่อว่าลอดช่องแตงไทยตาลโตนดปั่น แล้วก็จะมี 4 Berries 4 You ครับ เป็นเมนูที่สดใสผลไม้เต็มแก้วและต้อนรับซัมเมอร์ได้เป็นอย่างดีเลยครับ วันนี้เราจะมาทำเป็นเมนูที่มีชื่อว่าลอดช่องแตงไทยตาลโตนดปั่นนะฮะ ก็จะมีในส่วนของลอดช่องแบบนี้ฮะอันนี้เป็นข้าวเหนียวดำ แล้วก็จะมีความเป็นนี่ฮะแตงไทย ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมนมสดพาสเจอร์ไรซ์ครับอยู่ที่ 100 ml แบบนี้นะครับ อย่างที่2เนาะเราก็จะใช้เป็นตัวกะทินะ 10 ml ซึ่งถ้าใครไม่มีเนี่ยสามารถใช้ไซรัปมะพร้าวได้ทำให้มันมีความหอมของความเป็นมะพร้าวเนาะประมาณ 10 ml เนาะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับทุกคนนี่เลยก็คือตัว ตาลโตนดนะฮะไซรัปเข้มข้นแบบนี้เดี๋ยวดูเนื้อนะให้ดูเนื้อ 50 ml นะครับ อันนี้เราใช้ทำแก้วหนึ่ง และตาลโตนดตัวนี้ครับ เป็นตาลโตนดที่ต้องบอกว่าปกติฤดูกาลนึงเนี่ยจะมีการเคี่ยวแค่1ฤดูกาลนะ คือช่วงมกราจนถึงมิถุนาเท่านั้นนะครับทำออกมาแล้วใช้ได้กับหลายอย่างเลยเครื่องดื่มนมสดกาแฟชาเบเกอรี่หรือว่าไอศครีมก็สามารถใช้ได้นะครับ หลังจากที่เราเตรียมทุกอย่างใส่ไปเสร็จแล้วนะครับเราก็เตรียมน้ำแข็ง1แก้วแบบนี้ครับใส่ลงไปได้เลย เราก็จะต้องใส่ตัวลอดช่องนิดนึง ก็จะใส่ลอดช่องลงไปนะฮะประมาณสัก2ช้อน คราวนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เอาไปปั่นแล้วนะเดี๋ยวจะเอาไปกระแทกน้ำแข็ง เบาๆปึ๊บนี่ ปึ๊บ เสร็จแล้วคราวนี้ครับก็มาตกแต่งเครื่องดื่มกันเลย ใส่เป็นตัวนี่เลยลอดช่องเนาะ เสร็จแล้วครับกับเมนูที่มีชื่อว่าลอดช่องแตงไทยตาลโตนดปั่นนะฮะ อร่อยมากมันคือรวมมิตรเลยเบ้ feeling อย่างนั้นนะแต่ว่ามีความหอมกว่าความนัวของตาลโตนดซึ่งสิ่งที่มันดีมากคือรู้สึกว่ามันมีความหอมแบบตาลโตนดแท้ๆจริงๆอ่ะรสชาติมันอร่อยฮะมันขึ้นจมูกมากเลยแล้วความกลมกล่อมความหวานเนี่ยมันกำลังพอดีนะไม่มากเกินไปหวานได้กลมมากแล้วก็กลิ่นแบบชัดมากๆและชอบอย่างหนึ่งคือความเป็นลอดช่องเวลาเอาไปกระทุ้งน้ำแข็งอ่ะแล้วพอมันโดนความเย็นจัดอ่ะมันจะมีความแข็งนิดๆไว้เวลาเคี้ยวมันมี texture ซึ่งดีมาก เต็ม10ไม่หักเลยฮะเมนูนี้อร่อยมาก มาเข้าสู่เมนูที่2กันครับซึ่งเมนูนี้เราใช้ไซรัปตัวที่2ของ SYNOVA ครับตัวนี้เนี่ยเป็นไซรัปที่มีชื่อว่า 4 Berries เขาเอาความเป็นเบอร์รี่4ชนิดครับมา mix กันจนกลายเป็นรสชาติพิเศษแน่นอนว่าตัวนี้อร่อยเข้มข้นผลไม้เต็มขวดแน่นอนและเมนูนี้ฮะผมก็ได้ create มาซึ่งเราใช้คู่กับตัวซอสช็อกโกแลตของ SYNOVA ด้วยมีชื่อเมนูว่า 4 Berries 4 You ครับเป็นเมนูที่สดใสผลไม้เต็มแก้วและต้อนรับซัมเมอร์ได้เป็นอย่างดีเลยครับวิธีการทำต้องบอกเลยว่าง่ายมากๆครับซึ่งเราจะแบ่งเป็น2ส่วนเนาะส่วนแรกจะเป็นส่วนของผลไม้แล้วก็ส่วนที่2จะเป็นส่วนของท็อปปิ้งแล้วก็ส่วนที่3อันนี้เพิ่มเติมพิเศษจะเป็นส่วนของวิปครีมซึ่งวิปครีมวันนี้ขออนุญาตทำก่อนละกัน ใช้ไซรัปอยู่ที่ประมาณสัก 30 ml นะครับ ถ้าเราใส่ไซรัปหรือว่าใส่ส่วนผสมน้ำตาลที่มันเยอะมากๆจนเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้วิปครีมเวลาบีบออกมาแล้วมันเหลวได้เนาะ แต่อันนี้เราจะไม่ได้เยอะมากนะครับ เสร็จแล้วก็เขย่า นี่ พร้อมครับ คราวนี้ก็เตรียมเลยฮะใช้เป็นนมสดครับอยู่ที่ 40 ml แล้วก็ใช้เป็นตัวนมข้นจืดครับ 40 ml มันก็จะมีความคล้ายๆมิลค์เชคหน่อยๆฮะซึ่งจริงๆ SYNOVA เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ผลิตแล้วก็ดูในเรื่องของเครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่วัตถุดิบมากกว่า 15 ปี ก็ถือว่าไว้ใจได้เลยนะในเรื่องการใช้ไซรัป SYNOVA เนี่ยเป็นมืออาชีพมาก ส่วนน้ำแข็งก็ใช้ประมาณ 3 ใน 4 ของแก้วนะครับ เพราะว่าถ้าใช้เยอะไปเดี๋ยวมันจะไม่มีสัดส่วนให้พื้นที่ของความเป็นช็อกโกแลตแล้วก็ฟองนมวิปครีมนั่นเอง คราวนี้เนี่ยเราก็ได้ส่วนของความเป็น 4 Berries สมูทตี้แล้วนะครับ แต่ว่าการจัดเสิร์ฟเครื่องดื่มเมนูนี้มันต้องมีหลายองค์ประกอบด้วย แล้วก็ใช้เป็นนมตีฟองนะฮะ 30 ml แล้วก็ใช้เป็นซอสช็อกโกแลตครับอีก 20 ml แล้วก็ตีฟองฮะ แบบนี้เลย คือถ้าใส่ซอสช็อกโกแลตเยอะไปมันก็จะตีขึ้นยากเนาะ อาจจะต้องกำหนดสัดส่วนดีๆครับ คราวนี้เราก็เท ความเป็นมูสช็อกโกแลตลงไปครับ ซอสช็อกโกแลตของเขาเนี่ยครับก็จะมีความเป็นเหมือนดาร์กช็อกโกแลตเนาะมันก็จะมีความเข้มข้นเหมาะการทำเครื่องดื่ม และก็เบเกอรี่หลากหลายมากๆนั่นเองครับ แล้วก็มีผลไม้แช่แข็งครับ ก็คือเป็นตัวพวกเบอร์รี่ต่างๆ เสร็จแล้วกับเมนู 4 Berries 4 You ครับ อร่อยมากเลยอ่ะ ความเป็นเบอร์รี่และความเป็นช็อกโกแลตมันเข้ากันสุดๆไปเลยนะฮะ แล้วก็มีความแบบหวานละมุนกลมกล่อมมีความเปรี้ยวนิดๆของความเป็นเบอร์รี่โดยรวมถือว่าแก้วนี้อร่อยลงตัวอีกเมนูนึงเลยฮะ และนี่ก็เป็น 2 สูตรเมนูอร่อยๆจาก SYNOVA ที่โอมเอามาฝากในวันนี้ครับ ใครที่อยากทำตามนะครับ รับรองเลยว่าอร่อยแน่นอน แค่ทำตามสูตรที่แชร์ในวันนี้ ส่วนใครที่กำลังจะหาซื้อไซรัปของ SYNOVA สามารถสั่งซื้อได้ที่ WorldwideCoffee ทุกสาขา หรือร้านค้าชั้นนำใกล้บ้านคุณได้เลยนะครับ เป็นไซรัปพรีเมียมอัดแน่นไปด้วยคุณภาพ และก็ taste รสชาติของความเป็นไทยจริงๆ แนะนำว่าผู้ประกอบการที่ทำร้านกาแฟเบเกอรี่เครื่องดื่ม SYNOVA อร่อยแน่นอนครับ